สวัสดีครับ ทำกินเองวันนี้นะครับ แอดมินมีวิธีการทำแกงเขียวหวานไก่ง่ายๆ อร่อยๆ น้ำแกงสีสวยแบบนี้มาฝากนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ทุกครัวทำกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ สะโพกไก่นะครับ สับเป็นชิ้นแบบนี้ไว้นะครับ ขาไก่นะครับนำไปตุ๋นไว้ก่อนนะครับ เลือดไก่ต้มสุกหั่นเป็นชิ้นนะครับ เครื่องในไก่นี่ไปลวกก่อนนะครับ เพื่อลดคาวนะครับ พริกแกงเขียวหวาน พริกแกงเผ็ดนะครับ เพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอมนะครับ มะเขือเปราะแช่น้ำเกลือไว้นะครับ มะเขือพวง ใบมะกรูดฉีกนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบนะครับ ใบโหระพา น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่นครับ ผงปรุงรสนะครับ น้ำปลา กะปิครับผม หัวกะทิ แล้วก็หางกะทิครับ ส่วนผสมมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ใส่หัวกะทิลงไปเคี่ยวสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ให้เริ่มเดือดก่อนนะครับ จากนั้นตามด้วยพริกแกงเขียวหวานครับ พริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็กะปินะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนี้ผัดให้ทุกอย่างละลายเข้ากันก่อนนะครับ เคี่ยวเรื่อยๆนะครับ จนเริ่มแตกมันแล้วก็สีสวยนะครับ ใส่สะโพกไก่ที่หั่นไว้ลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผัดจนเริ่มสุกสักครู่นะครับ ตามด้วยเครื่องในไก่ที่เราลวกไว้นะครับ นี่นะครับ โรยใบมะกรูดเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอมตอนที่ผัดกับพริกแกงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่หางกะทิที่เหลือลงไปได้เลยครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะเคี่ยวจนกว่าไก่จะสุกนะครับ พอไก่สุกดีแล้วนะครับ ตามด้วยขาไก่ที่เราตุ๋นเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เลือดไก่ต้มนะครับ มะเขือเปราะครับผม ตามด้วยมะเขือพวงครับ ตั้งไฟจนกว่ามะเขือจะสุกนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ เกลือป่น ผงปรุงรสนะครับ น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากันสักนิดนะครับ โรยใบมะกรูดส่วนที่เหลือนะครับ พริกชี้ฟ้าแดง จากนั้นนะครับโรยใบโหระพาลงไปได้เลยครับ ตั้งไฟสักครู่นะครับ ให้ใบโหระพาสุกก่อนนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ปิดไฟได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงเขียวหวานไก่ในแบบของทำกินเองนะครับ อัตราส่วนต่างๆ แอดมินเขียนให้ในวิดีโอแล้วนะครับ ถ้าใครอยากลองทำก็สามารถทำได้เลยนะครับ ใครอยากแนะนำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้แอดมินต้องขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ